สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม นะครับ เดือนนะครับ วันนี้เดือนที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ รีวิวเจ้าคันนี้เลยนะครับ เป็นนะครับ Toyota วีโก้แชมป์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับแน่นอนน็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ เป็นแคปเปิดได้นะครับ ตัวนี้ Smart Cab นะครับ กับ วีโก้แชมป์ เครื่อง สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ คันนี้นี่นะครับ แคปเปิดได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ที่อยากจะเป็นเจ้าของคันนี้ ดูคลิปให้จบแล้วโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ บี้เบอร์โทร จดไว้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ หรือว่าเพิ่มเพื่อนมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก อีกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะส่งรูปรถคันนี้ไปให้ลูกค้าได้เลยให้ได้ดูเลยนะครับสำหรับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับเป็น สองจุดห้า ตัว G ราคาอยู่ท้ายคลิปผมรีวิวจบแล้วค่อยโทรถามผมได้เลยนะครับ เรื่องราคาดาวเท่าไหร่ค่างวดเท่าไหร่ อันนี้ชัดเจนหมดเลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ให้ดูช่วงล่างด้วยนะครับ ห้องเครื่องภายนอกภายในระบบการใช้งานต่างๆนะครับ ไม่ว่านะครับจะเป็น ช่วงล่างนะครับต่างๆ ผมรีวิวเอาขึ้นลิฟต์ยกให้ดูช่วงล่างกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ดูคลิปให้จบแล้วตัดสินใจเหมือนท่านมาดูรถเองเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณก่อนที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้มาดูรถแล้ววางมัดจำนะครับ ก็จัดไฟแนนซ์เป็นที่เรียบร้อยอนุมัติไปหลาย ๆ คันแล้ว คันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับ รถคันนี้ถามว่าเคยทำสีมาไหมเคยทำสีมาเหมือนกันนะครับ เคยทำสีมาแต่น็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ด้านท้ายก็มีการร่องรอยการทำสีมาเหมือนกันนะครับ แต่รถสภาพโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำไม่จมน้ำแต่เรื่องทำสีก็มีบ้างนะครับ เคยทำสีมาบ้างนะครับ ก็ลูกค้าชี้แจงให้ลูกค้าได้ทราบกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ วีโก้แชมป์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ มันจะต่างกันตรงไหน ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ มันมีเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ กับเครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo กับเป็นเครื่องธรรมดา หนึ่งร้อยยี่สิบ ธรรมดากับ วีโก้แชมป์ นะครับ หลายคนไม่รู้ว่าราคาทำไมถึงมันถึงต่างกันนะครับ มันต่างกันตัวที่เครื่องหนึ่งเป็น วี เอ็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต่เครื่องตัวหนึ่งเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงนะครับ มันจะต่างตัวนี้ วีโก้แชมป์ รูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ลูกค้าต้องศึกษาดูแบบรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้ครบวงจรนะครับ เรื่องเกี่ยวกับรถ ถ้าดูคลิปจบแล้วลูกค้าก็สามารถ ไปออกไม่ได้ซื้อกับทางร้านเรานะครับไม่ที่หจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า ลูกค้าไม่ได้ซื้อกับเราก็จริง แต่ลูกค้าก็สามารถดูรถมือสองที่อยู่ใกล้ๆบ้านลูกค้าได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็มาซื้อกับเราได้นะครับ ที่หจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า YouTube ก็นิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ YouTube ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับ แต่ลูกค้านะครับสนใจจริงๆก็โทรหาแอด ไอ ดี ไลน์มาเลยนะครับ มาชมกันชนหน้ากันก่อนเลยนะครับ กันชนหน้าตัวนี้มีร่องรอยขูดขีดบ้างเล็กน้อยนี่นะครับ ตามนี้เลยนะนะครับ ถามว่าเก็บงานนิพนธ์ทำให้ได้ไหมทำให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมโกยให้นะครับ ไม่ยากตัวนี้ขัดสีออกให้ได้นะครับ ไฟตาตัวเดิมแท้โรงงานนะครับ สีแก้มนะครับ แก้มเดิมของโรงงาน แต่มีการทำสีมาบ้างนะครับ ตัวนี้แก้มเดิมนะครับ แก้มเดิมเหมือนว่ามีเคยทำสีมาบ้างนะครับ ก็เคยทำสีมา ฝากระโปรงของเดิมโรงงานแท้นะครับ ไม่มีร่องรอยทำสีแน่นอน แผ่นฝากระโปรงนี่ของเดิมน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ กระจังโครเมียมด้านหน้าของเดิมนะครับ ของเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะนะครับ แผ่นฝากระโปรงไม่มีร่องรอยขูดขีด ไม่มีร่องรอยอะไรต่างๆนะครับ ไม่มีรอยขนแมวนะครับ ฝั่งทางด้านนี้แก้มฝั่งทางด้านนี้ก็สภาพยังโอเคเป็นตัวเดิมนะครับ บางๆนะครับ กระจกเคยเปลี่ยนมานะครับ คานโครงเสาเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ หลังคานะครับก็สภาพ เต็มนะครับ ไม่มีร่องรอยบุบไม่เป็นสนิมไม่มีผุนะ ตัวนี้ก็ถือว่าสภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระจกเคยเปลี่ยนมานะครับ ไม่ใช่ของ โตโยต้าก็เคยเปลี่ยนมาก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ มีรอยเศษสะเก็ดก้อนหินบ้างเล็กน้อย ถ้าเกิดมันเป็นสะเก็ดก้อนหินรอยยาวลูกเจ้าของเดิมเขาก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ต้องมีการเปลี่ยนอยู่แล้ว กระจกด้านข้างนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ไฮลักซ์นะครับ เป็น วี เอ็น Turbo นะครับ ก็ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเครื่อง วี เอ็น นะครับ ฝากับประตูด้านข้างก็สภาพเดิมๆนะครับ สีเดิมนะครับ แล้วก็มือจับโครเมียมนะครับ ด้านข้างประตูไม่มีร่องรอยการแกะนะครับ ก็ถือเป็นประตูเดิมนะครับ ด้านข้างจะเป็นโทนสีครีมนะครับ ด้านข้างในเนี่ยจะเป็นสีครีมแล้วก็มีระบบถุงลมนิรภัยคู่นะครับ เป็นคู่หน้านะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้เอากาวมาติด <laughs> ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระจังหน้าตัวนี้แตกเดี๋ยวเราเปลี่ยนออกให้นะครับ ก็ก็สลับกันเปลี่ยนออกไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้แค่งัดออกมาเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ มีรอยร้าวนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับก็ เนี่ยทุกอย่างนะครับ ภาษีพรบทุกอย่างชั้นวางแก้วถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ของเดิมแท้โรงงานไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ต่างๆเนี่ยของเดิมแท้แน่นอนนะครับ สภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ ก็ที่สำคัญนะ แล้วก็ประตูด้านข้างก็เป็นของเดิมนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนของด้านข้างนะครับ สภาพก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ด้านข้างส่วนมากนะครับแคปเนี่ยผมว่านะ เวลาขับไปมันจะไม่ค่อยแน่นเกือบบางคันก็ไม่แน่นนะครับ บางคันก็แน่นนะ ก็ มันจะเป็นแบบ smart cab นะครับก็เป็นวีโก้ตัวนี้แน่นอยู่ บางคันก็ไม่แน่น บางคันก็แน่น เพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนไม่มี cab นะครับ cab เปิดได้ โดยเฉพาะ อีซูอะ อีซูเลาะชอบหลวมมากเลยนะครับ ก็เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ก็ถือว่าแน่นนะครับ ตัวนี้แน่นดีอยู่นะครับ ก็สภาพตอนประตูยังดีนะครับ ก็สภาพแน่นอยู่นะครับคันนี้ ประตูนะครับทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ เบาะคงเบาะแคปไม่มีร่องรอยการเจาะทำลำโพงมาก็ครับ ก็คือสภาพเดิมแท้นะครับ หลังคงหลังคาก็ถือว่าสะอาดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ พื้นผมไม่มีร่องรอยการเจาะการทำอะไรมาด้านข้างเหมือนกันนะครับ นี่นะ เราก็มาดูนะครับ ฝั่งทางด้านนี้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโทนสีเดิมของโรงงานหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้ก็ตัวนี้เคยทำสีมานะ ตัวนี้เคยเก็บสีมาบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้เคยทำสีนะครับ ตัวนี้เคยทำสี แต่ตัวนี้เป็นสีเดิมนะครับ อันนี้เป็นสีเดิมหลังคาก็สีเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดิมนะครับ นี่นะครับก็เคยทำสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถามว่าก็เคยทำมาบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่รถมือสองต้องมีทำสี แต่เราก็ชี้แจงให้ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าดูดีๆ ก็ดูไม่ออกนะครับ ถ้าไม่บอกก็ดูไม่ออกจริงนะครับ แต่เราก็บอกให้ลูกค้าว่ารถตัวนี้เคยทำสีมาตัวนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะ แต่งสวยนะครับ ก็พอดีโอเคเลยนะครับ ช่วงลงช่วงล่างแน่นดีแน่ เอาเพราะว่าผมเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูด้วย ลูกค้าจะได้เห็นช่วงล่างกันด้วยเลยนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ถ้ามีลมนะครับ ก็ขออภัยด้วย ตอนนี้รีวิวไม่ได้รีวิวตรงนู้นนะครับ ติดตากข้าวอยู่นะครับ ก็เหมือนเดิมเมื่อวานนี้รีวิวคันนั้น รีวิวคันขาวเมื่อวานนี้ไปลูกค้าจองแล้วเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากๆ ส่วนโลโก้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาใส่ให้ใหม่นะ ตัวนี้มันหักออกน้องหลานชายมันขัดสีนะครับ แล้วก็ไปโดนสะเก็ดไอตัวทีนะครับ มันก็เลยหลุดออก เดี๋ยวผมซื้อติดใหม่ให้นะครับ ตัวนี้เป็นโตโยต้านะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับหักแค่ตัวนี้ เดี๋ยวผมติดให้กระเด็นอยู่แถวไหนนี่แหละ เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ ก็อยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ก็ฝาท้ายนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยนะ ก็มีร่องรอยแค่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเปิดมาค้ำนิดนึงนะครับ ก็สภาพก็ถือว่าโอเคนะนะครับ เป็นเป็นตัว G นะครับ ตัว G ไลลักษณ์วีโก้แชมป์นะครับ ตัวนี้เป็นแชมป์นะครับ นี่นะครับ หมายเลขทะเบียนนะครับทำไมผมไม่ติดนะครับ ผมให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่าหมายเลขทะเบียนอยู่นี่นะครับ เป็นรถมาจากขอนแก่นนะครับ เราก็ไม่อยากให้ออกสื่อมากมายนะครับ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะว่านะครับ เจ้าของเดิมขออนุญาตนะครับ เป็นรถมาจากขอนแก่นนะครับ อันนี้ก็มาจากขอนแก่นเราเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านท้ายของเดิมแท้แน่นอน ตัวนี้ทำสีมานะครับ บางๆ เห็นไหมร่องรอยการทำมานิดนึงนะครับ บางๆ ตัวนี้เม็ดองเม็ดอาร์คด้านท้ายเดิมหมดนะครับ ทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ร่องรอยนะครับ ไม่ผุนะนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ด้านฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นของเดิมแท้โรงงานอีกเหมือนกันนะครับ สภาพเดิมๆเม็ดอาร์คเด่นชัดมากนะครับ เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ฝาท้ายก็เป็นของเดิมโรงงานอยู่นะครับ ตัวนี้ยังเป็นของเดิมนะครับ ก็สภาพสวยด้วยนะครับ ก็ถือว่าเปิดได้สนิทปิดแน่นดีด้วยนะครับ สภาพดี เป็น สองจุดห้า ตัว G นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง ร้อยยี่สิบ เอ้ย ร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าเป็น วี เอ็น Turbo นะครับ ด้านข้างฝั่งทางด้านนี้มีร่องรอยขูดขีดบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวขัดให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านข้างฟังเสียงก็บางๆนะครับ ก็เคยทำสีมาไหมนะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะ ตัวนี้ดูให้ ฝั่งทางด้านนี้ยังไม่ได้ทำนะนะครับ ก็ถือว่าสภาพก็โอเคนะ มีร่องรอยไหมอ๋อร่องรอยตัวนี้มีการทำสาดสีมาบ้างนะครับ ก็มีร่องรอยด้วย แต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดิมนะครับ อันนี้เดิมนะครับ นี่บางๆนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมตัวนี้สีเดิม ตัวนี้ก็สีเดิมนะครับ หลังคาก็สีเดิมนะครับ กระจกโครเมียม อะไรมือเปิดโครเมียมทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ ก็ตัวนี้ประตูฝั่งนั้นนี้ก็มีการเคลียร์สีมาบ้างนะครับ ก็เห็นบ้างเนี่ย แต่มันดูนะครับ ก็ดูพูดง่ายๆนะ ก็มีทำสีเป็นบางชิ้นก็เป็นบางจุดแต่ลูกค้า ดูไม่ออกนะครับ ก็มันก็ถามว่ามันเนียนไหมมันเนียนนะ ที่เขาทำมาก็สภาพ ถ้าเราถ้าเราไม่ดูรถบ่อยๆก็จะไม่ดูออกนะครับ ก็คือดูผ่านๆก็ยังไม่รู้นะครับ แต่คันนี้ผมก็ดูแล้วตรวจสอบแล้วก็มีบ้างทำมาบ้างเล็กน้อยนะครับ คิ้วติดให้ใหม่หมดเลยนะครับคงคงคิ้วนะครับต่างๆนะครับทำสีมาไม่ใช่รถชนมาหนักเหรอถึงต้องทำสีมานะครับ โบด้านข้างได้เลยนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ต่างๆ ด้านข้างสภาพเดิมแท้นะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับ กระจกก็เป็นโตโยต้าเดิมด้วยนะครับ เครื่องในก็ถือว่าสวยด้วยนะครับ แล้วก็มาดูนะครับมานี่ครับ นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็สภาพแบบนี้นี่นะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ นี่ก็เม็ดองเม็ดอาร์ตเด่นชัดมากสวยๆเลยนะครับ ก็เต็มร้อยนะครับ นี่ แล้วก็ดูนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็ถือว่าสภาพเต็มนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนต่างๆเลยนะครับ มือตัวนี้ก็ไม่มีร่องรอยการทะเลถลายถูมากมายอะไรครับ สภาพก็ยังโอเคนะ เลขไมล์ก็อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยผมดูให้นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นกิโลนะครับ เป็นไฟเครื่องไม่มีชงไม่มีโชว์นะครับ เครื่องดีเครื่องนิ่มด้วยนะครับ ฟังเสียงเครื่องเนี่ย เนี่ย เสียงเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เครื่องดังนิ่มมากนะครับ เครื่องนิ่มมากเลยนะครับคันนี้ ผมบอกได้เลยว่าเครื่องนิ่มแอร์เย็นทุกอย่างนะครับสำหรับคันนี้ ก่อนที่จะไปดูช่วงล่างนะครับ ผมไม่เดี๋ยว แล้วก็มาฟังราคากันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ขออนุญาตนะครับ ดับเครื่องก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวพูดไม่ได้ยินนะครับ ว่าเดี๋ยวจะอธิบายห้องเครื่องไม่ได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้เพราะมีเราจะไม่ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์เต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คราวนี้ อืมขออนุญาตนะครับ ก็มาดูช่วงห้องเครื่องกันเลยนะครับ อย่างที่นิพนธ์ออโต้คาร์รายงานนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนนะครับน็อตแก้มนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยขยับเขยื้อนไม่สำคัญเท่ากับคานหน้านะครับ ตัวนี้ไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนนะครับ นี่สภาพเดิมๆแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็สภาพเดิมจริงแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างเม็ดองเม็ดอาร์ครอยทุกอย่างนะครับ ก็สภาพเดิมๆแล้วก็ เนี่ยนะครับไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนนะครับ ทุกอย่างเม็ดอาร์คเด่นชัดมากน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ แผ่นเพจปี สองพันสิบสอง แท้แน่นอนมอกทุกอย่างนะครับ สภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ทุกอย่างซุ้มด้านในเดิมไม่ได้ทำสีมาใหม่นะครับ เป็นสภาพซุ้มสีเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใต้โครงใกล้เครื่องนะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ท่อ จี ที อาร์ ไม่มีอุดนะครับ รอยมาร์คทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ สภาพเดิมแท้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายังสภาพโอเคนะนะครับ กระปุกน้ำยาหล่อเย็นเป็นตัวเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ห้องเครื่องผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมเห็นไหมครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเสื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ กระปุกน้ำมันเบรกก็ถือว่าใสนะครับ โอเคด้วยใสด้วย ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย แล้วก็ท่อไอเสียก็ไม่มีการดัดแปลงทำท่อไอเสียใหม่เป็นสภาพเดิมๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญแผ่นกวนความร้อนของเดิมโรงงานยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็แผ่นฝากระโปรงก็เป็นของเดิมโรงงานนะครับ เป็นตัวเดิมนะครับซิลิโคนหยิบเข้านิ่มๆเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สภาพเดิมแท้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มาดูซับคานหน้านะครับ ซับคานหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยอ้าของน็อตนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ยังเป็นสภาพเดิมแท้นะครับ ยังติดติดสนิทนะครับ ติดสนิทเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ผมไม่ดูนี่ ยังติดสนิทเห็นไหมครับ รอยหมุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ เอออ๋อถ้าลูกค้าจะเวียนหัวแล้วดูในกล้อง นี่ครับ ตัวนี้สนิทมากเลยนะครับ เห็นไหมจะสนิทกันเลย ก็คือไม่มีการเปลี่ยนใหม่มาแน่นอน ถ้าเกิดเป็นรถเกิดที่ว่าชนกระแทกมา มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกันมานะครับ มาดูฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ไปดูช่วงล่างกัน แล้วก็มาฟังราคากันเลยครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ ก็ให้ดูนะครับ ก็สตาร์ทเครื่องให้ดู เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับสำหรับคันนี้ เสียงเครื่องก็โอเคดังนิ่มเหมือนกันนะครับ เราคัดเกรดรถมาให้ลูกค้าบอกได้เลยว่าทุกคันสภาพเครื่องยนต์เนี่ยนิ่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ ให้ลูกค้านะครับ เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็ไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับ สภาพคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมจะเร่งเครื่องให้ดูว่ามีการ remap มาไหม มีการคืนค่า หรือว่าตั้งค่ารถไหมนะครับ อะไรต่างๆนะครับ ถ้ามีนะครับก็ไม่ใช่รถเดิมนะครับ อันนี้คือไม่มีแน่นอนนะครับ ผมเร่งให้ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีการ remap ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ สภาพเดิมๆแท้ แล้วก็เสียงเครื่องยนต์ก็ดังนิ่มไพเราะมากนะครับสำหรับคันนี้ อ่านะครับ ไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วต้องไปชมช่วงล่างด้วยนะครับ ถ้าไม่ชมช่วงล่างไม่ใช่นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้ว ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์เท่านั้นเองนะครับ ไปชมช่วงล่างกันเลยครับ ก็มาชมช่วงล่างกันเลยนะครับสำหรับ Toyota วีโก้แชมป์ สองจุดห้า คันนี้ วี เอ็น Turbo นะครับ มาดูช่วงล่างกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ช่องนี้ช่องเดียวกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วให้ดูช่วงล่างนะครับ ที่สำคัญนะครับ ซื้อรถมือสองต้องได้ดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างว่ามันแห้งดีไหมเพราะว่าช่วงล่างเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับสำหรับรถ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ มาดูนะครับคานหน้านะครับซับคานหน้านะครับ ตัวเดิมแท้โรงงานนะครับ อันนี้ยังไม่มีการพ่นกันสนิมอะไรต่างๆนะครับเดิมนะครับ อันนี้ซับคานหน้าเดิมแท้นะครับ ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนมานะครับ ไม่มีการกระแทกด้านหน้ามาแน่นอนนะครับทุกอย่างนะครับ คัดทรงคัดซีเดิมนะครับ ใต้ท้องเครื่องนะครับ เครื่องแห้งดีมากนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องซึม ไม่มีน้ำยาหล่อเย็นไหลออกมาให้เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพเครื่องโอเคเลยนะครับ ลูกมงลูกหมากไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยสนิมขึ้น ไม่มีผุนะครับเอสาย เอ บี เอส ไม่มีขาดไม่มีการตัดต่อนะครับ อันนี้แหลกพวงมาลัยนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ก็ถือว่าแหลกพวงมาลัยก็โอเคนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ เหมือนกันลูกหมากลูกปืนนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องพื้นกระบะไม่มีร่องรอยการเจาะนะครับ ไม่มีร่องรอยการเป่าแก๊สเชื่อมตัดต่อใหม่มาแน่นอนนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยได้เลยนะครับ ช่วงล่างนะครับ ด้านข้างนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คของเดิมแท้โรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยการเป่าแก๊สหรือว่าชนมาแน่นอนนะครับ ไปมาดูนะครับ ช่วงล่างท้ายเกียร์นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไม่มีซึมไม่มีรั่วนะครับ ตามนี้เลยนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ดูนะครับ ใต้ท้องใต้ท้องนะครับ หัวน็อตใสๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการขันเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมแท้นะครับ ก็ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ ก็เอาแบบนี้เลยให้เห็นกันแบบชัดเจนเลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ไม่มีผุนะครับ ไม่ผุแน่นอนนะครับ ใต้ท้องใต้ท้องห้องเกียร์ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ใสๆเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆแท้นะครับ ทุกอย่างนะครับคันนี้นี่นะครับ ด้านของด้านข้างเม็ดองเม็ดอาร์คมีร่องรอยบุบบ้างเล็กน้อยอีกแค่นี้เองนะครับ แต่ด้านข้างนี้คือสภาพเดิมตะเข็บเม็ดอาร์คของเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ คัสซีก็ไม่มีร่องรอยการตัดต่อมานะครับ ก็ถือว่าสภาพเต็มนะครับน็อตหัวเก๋งไม่มีการขยับนะครับ ถ้าน็อตหัวเก๋งมีการขยับแสดงว่ายกหัวมาใหม่เป็นรถสวมซากนะครับ หรือว่ารถเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ นี่นะครับร่องรอยน็อตหัวเก๋งไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ถ้ามีการขยับเขยื้อนของน็อตหัวเก๋งหรือว่าขันน็อตมานะครับ ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับต้องต้องสังเกตดูด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นรถที่สวมซากมานะครับ เกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ เนี่ยพวกนี้นะห้ามมีร่องรอยการขันนะครับ ช่วงล่างดีคัสซีสวยหมายเลขคัสซีอยู่ด้านท้ายนะครับ ปี สอง พันสิบกว่าอา สองนะครับ ก็อยู่ในประมาณนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับ เฟืองทงเฟืองท้ายไม่มีร่องรอยการชนมาไม่มีแน่นอนนะครับ ด้านทงด้านท้ายนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมแท้แน่นอนนะครับ ก็นี่นะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมแท้นะครับนี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มุมฝั่งทางด้านนี้นะครับ ที่บอกว่ามีร่องรอยการเบียดตรงบนนานะครับ อันนี้ก็สภาพเดิมแท้นะครับ ก็ด้านล่างนะครับ ไม่มีร่องรอยการปอบแกนหรือชนมานะครับ ก็ถือว่าสภาพยังเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีร่องรอยการชนหรือว่าการทำมาแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ นะครับ นี่นะนะครับ สภาพเครื่องดีคัสซีสวยนะครับ คัสซงคัสซีสภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าสนใจให้โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์หรือว่าอยากให้พ่นกันสนิมให้ได้ไหมพ่นให้ได้แน่นอนนะครับ สามารถทำไม่ได้นะครับ มาดูช่วงล่างกันแล้วนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอน รอยชงรอยเชื่อมไม่มีนะครับ สภาพคันนี้ ลูกค้านะครับ สนใจก็เข้ามาชมรถได้นะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวไปฟังราคากันดีกว่านะครับสำหรับวีโก้คันนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ก็เครื่องดีคัสซีสวยตามสเต็ปเลยนะครับน็อตฝาก็ขยับนะครับ มีทำสีมาบ้าง แต่สภาพเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คของด้านข้างนะครับ สภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คด้านข้างเนี่ย สภาพเดิมๆทุกอย่างแน่นอนครับ เครื่องดีคัสซีสวยนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ดูใต้ทงใต้ท้องนะครับ ไม่มีร่องรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะครับ ก็ให้เห็นกันแบบจะๆไปเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับนี่นะครับ ไม่มีร่องรอยซึมแน่นอน น้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีเยิ้มไม่มีอาบแน่นอนนะครับคันนี้โอเคครับ ไปฟังราคากันดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับ ดูรายละเอียดต่างๆกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว รีวิวให้ดูหมดแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ลูกค้ามาฟังราคากับวีโก้แชมป์คันนี้เลย สภาพนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กับวีโก้แชมป์คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวด ห้าพัน นะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ รวมประกันชีวิตเรียบร้อยนะครับ ตลอดสัญญานะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ คันนี้ดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวด ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าลูกค้าจะเลือกผ่อนอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง งวดอยู่ที่ หกพัน นะครับ มันอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกผ่อนหน้า หกสิบ นะครับ ถ้า หกสิบ งวดนะครับ ห้า ปีจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ นะครับ แล้วก็ อ่า เจ็ดสิบสอง งวดจะอยู่ที่ หกพัน ถ้วนๆนะครับ หรือก็ แปดสิบสี่ จะอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ห้าพันห้าร้อย รวมประกันชีวิต รวมประกันรถยนต์แล้วเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ แบบไหนโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่นิพนธ์ออโต้คาร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ราคา สอ แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อย เล่มพร้อมโอนนะครับสำหรับลูกค้าเงินสดนะครับ ราคาเงินสด สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเล่มพร้อมโอนก็เหมือนกันนะครับ ลดได้นิดหน่อยนะครับ ก็สภาพนี้เลยนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับ จะเป็นจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะ ถ้าเครดิตลูกค้าขึ้น A นะครับ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนจัดเต็มได้เลย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เพราะรถคันนี้จัดได้ สามแสนห้าหมื่น บาท เราไม่ขาย เราขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคากลางธนาคารให้นะครับ อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดี อยากได้เงินทอนกลับบ้าน อยากไว้มีทุนทำบ้าน ลูกค้าเครดิต เอ เอ สามารถมีเงินทุนกลับบ้านได้เลยนะครับ สองหมื่น บาทก็ได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีประวัติการผ่อนนะครับ ต้องดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ วีโก้แชมป์ สองจุดห้า ในราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาคันนี้นะครับ วีโก้แชมป์ สองจุดห้า ปี สองพันสิบสอง วี เอ็น Turbo เครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า รถสภาพสวยมากนะครับ การันตีได้เครื่องดี แอร์เย็นช่วงล่างภายใน ถือว่าขั้นเทพสวยๆเลยนะครับ ในราคาที่ย่อมเยามากประหยัดมาก สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หลายคนที่ติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ถ้ารู้ดีนะครับ แต่ก่อนมีแต่หลัก สาม ขึ้นนะครับวีโก้แชมป์หลัก สาม เลยนะ ตอนนี้ยอดจัดไฟแนนซ์รถผมขายลดราคาลงเลยนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้วีโก้แชมป์ไปครองเลยครับ ปี สองพันสิบสอง นะ เครื่อง สองจุดห้า วี เอ็น Turbo เป็นตัว G ตัวท็อปสุดด้วย รถสภาพสวยด้วยนะครับ ช่วงล่างดีคัสซีสวยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วยนะครับ สนใจรถวีโก้แชมป์คันนี้ รีบๆโทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้ว บอกไปเบิดแล้วครับ บอกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตอนนี้ รีวิวบอกจนเบิดใส่เบิดพุ่งแล้วครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมบอกภาษาลาวก็ได้ อีสานก็ได้เด้อครับ เด้อโทรหาผมได้ตลอด ถ้าคนอีสานบ้านเฮาโทรหาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาให้คำช่วยเหลือนะครับ ซอยดันได้ดันครับ สู้ <laughs> ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ก็ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับวีโก้แชมป์คันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ